ตอนนี้บ่าวซอกกาวกำลังจะทำการ landing นะครับทำการ spot landing พร้อมครับพร้อม spot landing ได้เลย
รับทราบพร้อมแล้วจะดับจะพลาดหรือจะตรงเป้าเดี๋ยวไปชมกันนะครับ3 2 1ดับเครื่องไปเลย โอ้พระเจ้ามันแล้วมันจะเตลิดทุ่งนาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหสูงมากสูงมาก ดับเครื่องลงแล้ว โอ้ยดับเครื่องลงแล้วมืดด้วย
ไม่ค่อยมั่นใจเลยครับเที่ยวนี้สนาม ค่อนข้างที่จะ จำกัดอะ เล็กนิดเดียว ระวังสนามเลื่อน
จะจับกบไหมครับ เห็นจุดแดงๆนะครับจะลงมาที่กระสอบสีแดงนะครับ กระสอบสีแดงนะครับ
ถึงไหมครับ
เอาแล้ว spot landing แล้ว
โอ้ มาแน่ตกน้ำแน่ตกน้ำแน่
มาแล้วครับมาแล้วครับ วนนะครับวน ท้องนาไหมครับท้องนาไหมครับ จะลงท้องนาไหมครับ บ่าวซอกกาวจะลงท้องนาไหมครับอ๋อสวยสวย เฮ้ยเหมือนกันเลย เฮ้ยเลย เฮ้ยเลย เลยเฮ้ยเข้าบ้านแล้ว เฮ้ยท้องนาจริงนะเนี่ยเฮ้ย ท้องนาเฮ้ย โอ้ยน้ำกระจาย น้ำกระจาย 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 บ่าวซอกกาวน้ำกระจาย ไปครับไปดูกัน โอ้โห
เป็นไงพี่รสชาติน้ำเปรี้ยวจริงไหม บางน้ำเปรี้ยวนะบางน้ำเปรี้ยว
มาแล้วเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวจริงไหม
นี่ครับจุดที่เกิดเหตุครับ จุดเกิดเหตุครับจุดเกิดเหตุ จุดเกิดเหตุ จุดเกิด เอ้ยข้าวหายไปเป็นดุนเลย น้ำกระจาย น้ำกระจาย วันนี้ mission ไม่สำเร็จนะครับ mission ไม่สำเร็จ ลมเปียกไหมไม่รู้
ครับ
ครับ
มันก็จะเป็นประสบการณ์นะครับ มันก็ต้องมีลงเป้าบ้างพลาดเป้าบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ <laughs> ก็ต้องฝึกให้เยอะๆจะได้ไม่พลาดแบบนี้
ครับนี่นะครับจุดเกิดเหตุอ่ะฝากติดตามนะครับ
ฝากติดตามที่บ่าวสเกาคนบินได้นะครับ เย้
เย้